นี่ครับ คือก้อนทองนะครับ บริสุทธิ์นะครับ จากธรรมชาติเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก้อนใหญ่มากเขาก็จะเอามาเป็น สิ่ง มงคลนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับเครื่องประดับที่บริสุทธิ์นะครับ อันนี้คล้ายๆกันเลยนะนะครับ แต่ก้อนของเราจะสีแดงหน่อยทองออสเตรเลียใช้เครื่องตรวจจับ
สวัสดีครับเพื่อนๆโค้ชพลคนข่าวครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตช่องพี่นโมนะครับ บ้านช่างทองนะครับ จะพาไปดูทองคำนะครับ มาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็คือน้องก๊อฟนะครับ น้องก๊อฟนี่ก็เป็นคน พิมายนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ ก็คือเขาไปอยู่ที่ออสเตรเลียกับแฟนแล้วก็แม่ของเขาเนาะก็คือทำงานที่นู่นนะครับ วันหยุดวันว่างเขาก็ไปหาร่อนทองนะครับเขาก็มีเครื่องสแกนนะครับเขาบอกนะครับ ก็ตรวจจับทองนะครับ หาทองนะครับ เป็นเป็นแร่เนาะ ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วก็มาให้พี่ณโมนะครับ บ้านช่างทองนะครับ ได้ อ่าเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์ทองแล้วก็ทำการหลอมทองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทองคำออสเตรเลียเนี่ย จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่แล้วก็จะเป็นเงินกี่บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่ครับผมเป็นก้อนๆนะครับ เล็กๆนะครับ สีออกแดงๆนะครับ สีออกแดงๆแบบนี้ ได้มายังไงบอกพี่หน่อย
สแกนหาครับ
อะไรนะครับ
สแกนหาครับ
สแกนหา
ใช้เครื่องตรวจจับโลหะครับ
โอ้ ครับผมน้องครับ สวัสดีครับน้องชาย
ครับครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
น้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟเดินทางจากไหนครับผม
ครับผม มาจากพิมายครับ
พี่ไมค์พี่ไมค์นี่
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ่านครราชสีมานะไกลอยู่นะพี่ไมค์ไกลอยู่นะ ดูครับเพื่อนๆครับ ที่นำมาเนี่ย นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเป็นก้อนๆนะครับ เล็กๆนะครับ สีออกแดงๆนะครับ สีออกแดงๆแบบนี้ น้องครับ
ครับผม
ได้มายังไงบอกพี่หน่อย
สแกนหาครับ
อะไรนะครับ
สแกนหาครับ
สแกนหา
ใช้เครื่องตรวจจับโลหะครับ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้มาจากแม่น้ำ
ใช่ครับ
นะไม่ได้มาจากแม่น้ำเป็นการสแกนหา
ครับผม
จากเครื่องตรวจสอบโลหะ
ครับ
ว้าวว้าวมาก ว้าวมากเลย วิในไทยมีเหรอในไทยมีเหรอแบบนี้
ในไทย ไทยมีเหมือนกันครับ แต่ว่าผมหาที่ต่างประเทศครับ
ได้มาจากต่างประเทศ
ครับผม
ได้มาจากต่างประเทศครับเพื่อนๆครับ เคยขายที่ไหนไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยขายในเมืองไทย
ครับผม
ยังไม่เคยถามใคร
ใช่ครับ
อืมเอาแล้วงานนี้
ใบรับรองการหาทองมีครับผม
ใบรับรองการหาทองคือจริงๆแล้วนะครับถ้าไม่ใช่รูปพรรณนะครับหรือว่าไม่ใช่งานแบรนด์เนมนะครับงานพวกนี้
ครับผม
น้องได้มาจากแม่ใช่ไหม
ก็แม่ขึ้นส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ของผมด้วยครับ
เราเคยไปอยู่ที่นู่นเหรอประเทศอะไรครับ
ครับผมไป ประเทศออสเตรเลียครับ ไปท่องเที่ยวครับผม
ไปเที่ยว แสดงว่าแม่อยู่นู่น
ใช่ครับแม่ก็
อืมเข้าใจแล้วครับตอนนี้แสดงว่า ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นทองจากประเทศออสเตรเลีย
ครับผม
นะครับสแกนมาใช้เครื่องตืดตืดตืด
ใช่ครับ
เราหาเองไหม
หาเองด้วยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาจริงๆเราหาได้แค่ไหนขอดูหน่อยดูผลงานหน่อยครับ
อันนี้ของผมครับกับอันนี้ห้าวันได้ครับ
อันนี้ห้าวันครับ
ครับผม
นี่ห้าวันนะครับเนี่ยนะครับห้าวันเนี่ยจะได้ ผมถือว่าได้เยอะนะ
ครับ
นะค่าแรงขั้นต่ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเนี่ย นะครับได้เยอะมากครับหาห้าวันทั้งหมดเนี่ยหามากี่ปี
ทั้งหมดนี่ก็ เป็นรวมๆก็ ประมาณ หนึ่งปีครับ
หนึ่งปี
ผมไปเข้าออกได้แค่สามเดือนครับ ไปเที่ยว
เข้าออกได้แค่สามเดือน
ครับผม
อืม นี่ก็มีใบนะมีใบลักษณะแบบนี้นะครับเป็นใบของการหาแร่ต่างๆบางคนเอามาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ห้อยคอมานะครับ นี่ครับ คือก้อนทองนะครับบริสุทธิ์นะครับจากธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้นะครับก้อนใหญ่มากเขาก็จะเอามาเป็น สิ่ง มงคลนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆกับเครื่องประดับที่บริสุทธิ์นะครับอันนี้คล้ายๆกันเลยนะนะครับแต่ก้อนของเราจะสีแดงหน่อยทองออสเตรเลียใช้เครื่องตรวจจับ เคยหลอมเองเคยไปสกัดเคยอะไรบ้างไหม
หลอมเองตัวนี้เพราะว่าเป็นก้อนนี้ครับ
อ่าก้อนๆนี้แท้
ครับเพราะว่าอยู่ในก้อนหินนะครับ
มันมีก้อนหินด้วยมันแทรกอยู่
ครับแล้วก็มาตำครับ
อ๋อเราเอามาตำให้มันละเอียด
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าก้อนใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ต้องต้องนี่เลยเก็บเลย
ใช่ครับ เก็บได้เลยครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาครับถ้าอยู่ในเมืองไทยนี่คงเป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
อันนี้อยู่ต่างประเทศนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วคิดว่าได้กี่บาท แล้วน้องคิดว่าได้กี่บาทถ้าขายครับ
ประมาณแสนครับ
ประมาณแสนหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ครับรวมได้ไหมรวมได้ไหม
ได้ครับผม
อ่านี่รวมรวมกันได้
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูว่าน้องหามาห้าวันได้กี่บาทอันนี้นะ อันนี้นะครับ ผมจะไปเอ็กซเรย์ดูนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ทองเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะหลอมแยกนะครับเป้าหมายหนึ่งแสนที่น้องวางไว้นะจะถึงไหม
ครับผม
อ่ะลองไปดูกันครับ นะครับพี่จะเริ่มแล้วนะครับ
ครับผม
เราจะเริ่มจากที่ ที่น้องเนี่ยหามาห้าวันนะครับแล้วก็ได้เอาออกมาจากก้อนหินนะเนาะที่ที่แทรกอยู่นะครับก้อนนี้ก่อนเลยนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
มาดูกันครับ โอ้โหออกมาแล้วครับ แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเงินอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี copper นะครับทองแดงอยู่ที่ สองจุด แปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองที่เป็นทองบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อหลอมเฉยๆนะยังไม่ได้สกัดนะครับจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกน้องชายคิดว่า สิ่งเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราหามา เอาที่เราไม่ไม่ไม่แบบไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหมประมาณแปดสิบกว่าๆครับ
ประมาณแปดสิบกว่า
ครับ
ครับผมก็ก็ได้แปดสิบกว่าจริงนะแปดสิบแปดโดยประมาณนะนะครับค่าเฉลี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำหนักทองนะครับเราจะไปถึงหนึ่งแสนได้ไหม
ครับ ครับผม
นะครับผมนะครับ สามสิบเก้าจุดหกเจ็ด กรัมนะครับ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งสอง กรัมครับ ตอนหาใช้เวลานานไหม
ตอนหาเป็นเวลาอากาศมันร้อนครับต่างประเทศ
อ๋อเราไปฤดูร้อนใช่ไหม
ใช่ครับสี่สิบสามองศาครับ
โอ้โห แล้วแล้วเป็นไงเขตที่ขอให้หาเนี่ยมันจะมีแบบมีใบออกให้เราเลยไหมหรือยังไงครับ
ก็เป็นพื้นที่ที่เราเช่าครับผมเราเช่าของรัฐบาลครับ
อืม
แล้วก็เราก็สามารถหาได้เลยครับ
อื
อืมครับผม
ม
แล้วก็มีพื้นที่ของหลวงที่เขาอนุญาตให้
ให้หาอยู่มือเอาง่ายๆมีพื้นที่ให้ให้หาแหละนะมีพื้นที่ให้บุคคลทั่วไปหาได้ที่นู่นมีที่ที่รับซื้อไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ มีครับ
มีเหมือนกันอ๋อแต่ก็นำนำเข้าได้เพราะว่ามีผู้ขอโทษทีนะมีผู้นำมาขายกับพี่เนี่ยอยู่หนึ่งเจ้าเขามีใบใบทุกอย่างให้ให้ผมดูเลยนะว่าเขาสามารถเอาข้ามประเทศได้ด้วยแต่เขาก็มีจำนวนครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
มีจำนวนจำกัดไม่ได้เยอะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกิโลสองกิโลไม่ใช่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับผม ครับผม
จะเป็นแนวๆนี้แหละน้อยๆไม่ได้เยอะนะครับ
ครับ
ลักษณะนี้ ที่น้องใช้เครื่องตรวจจับแล้วก็ได้มานะครับ หนึ่งแสนเป้าหมายต้องไปให้ถึงไปครับไปหลอมได้เลยครับ
ครับผม ใช่
ตอนนี้นะครับเราเริ่มหลอม ทองคำที่หามาจากออสเตรเลียนะครับ อันนี้หาเพียง ห้าวันนะครับหามาประมาณห้าวันได้ก้อนเท่านี้เลย ก็เริ่มแล้วนะครับ สำหรับก้อนใหญ่ครับก้อนนี้ นะครับ มีการแตกของเม็ดหินนะครับ ก็จะมีพวกเม็ดหินทรายนะครับต่างๆนะครับแทรกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างบอลนะครับ ค่อยๆนะครับหลอมแล้วก็สกัดช่วยกัดทำความสะอาดไปในตัวนะครับใช้เวลาหลายหลายนาทีอยู่นะครับเพราะว่าทองพวกนี้ การละลายการหลอมละลายจะช้านะครับจุดหลอมเหลวจะช้านะครับ ยาวนานเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับน้องที่รออยู่ก็คงจะ ด้านในนะครับจะเป็นห้องกระจกนะครับ ผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วนะครับในการหลอมนะครับ สิ่งสกปรกค่อนข้างเยอะครับ เทยากครับ เทยากครับ ต้องให้เขารวมตัวกันเป็นก้อนให้ได้ครับ เอาละครับ เทแล้วครับออกมาเป็นไง ออกมาสวยเลยครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวดูเบ้าหน่อยครับช่างบอล นี่ครับเบ้าของเราก็จะติดไปด้วยเศษดินนะครับแล้วก็สิ่งสกปรกนะครับ เพื่อ กัดออกมาใช้เวลายาวเลยนะครับ สวยมากอย่าเพิ่งจุ่มครับช่างบอล สวยมากครับขอดูหน่อยครับสีตอนเทรางครับสวยมากครับอ่ะจุ่มน้ำเปล่าก็พอเนาะ เดี๋ยวให้ช่างจุ่มน้ำเปล่านะครับ จุ่มน้ำเปล่าพอแล้วครับ นี่ครับสีสวยเลยครับออกมาแล้ว อ่ะเดี๋ยว นะครับเอาไปให้ขอชมดูนะครับ เชิญทางนี้ครับ เชิญทางนี้นะครับ
ครับ
น้องชายลองจับดูครับ เป็นไง
หนักสวยด้วยครับ
หนักสวยด้วย
ครับผม
นะครับ ยิ้มยิ้มออกเลย
ครับผม <laughs> ครับ
ยิ้มออกเลยแล้วแฟนคิดว่าได้เท่าไหร่ตอนมาแฟนเชื่อไหมเห็นแฟนยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ ครับผมเป็น
เชื่อ เชื่อไหม
ไม่เชื่อครับ
เขาไม่เชื่อว่าจะได้เงินแสนเหรอ
คือแสนครับ
ไม่เชื่อจริงเหรอ อ๋อไม่เชื่อ
<laughs>
แต่งยังแต่งงานยังครับ
แต่งครับ
แต่งแล้วด้วยแต่งแล้วด้วย
จดทะเบียนครับ
สินสอดเท่าไหร่ตอนแต่งอะ แซวเล่นนะแซวเล่นเรามาดูกันนะครับสำหรับทองก้อนนี้นะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่กัดยาวนานเลยนะเมื่อกี้เนาะสิบกว่านาที
ครับ
ลองดูนะครับ กราฟออกมาดีนะครับสวยมากเลยว้าว work มากขออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้ไหมขออีก สักเก้าสิบสามนะครับผมขอให้ได้เก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสามนะครับยินดีด้วยครับ นะครับ เก้าสิบสามเนี่ยเราสามารถซื้อนะครับในฐานรูปพรรณได้
ครับผม
นะครับถ้าหลุดนั้นนะครับเราอาจจะได้เงินที่ต่ำลงอันเนี้ย
ครับ
work มากๆนะครับ
ครับผม
สุดยอดจากที่เราคิดว่าจะได้แปดสิบแปดนะ
ครับผม
นะ กลับขึ้นมาแต่อันเนี้ย ประเภทเดียวกันนะครับขอให้ได้เก้าสิบสามเหมือนกันนะอันนี้
ครับ
อือหือคือก้อนเนี้ยเราไม่ได้กัดมาก เราไม่ได้กัดมากเหมือนก้อนก้อนนั้นไงครับความสะอาดเลยน้อยน้อยหน่อยนะครับความสะอาดน้อยหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไรเนาะเก้าสิบสอง แล้วแล้วหนูอะเก็บมากันกี่ปีแล้วครับ เก็บไว้อะกี่ปีแล้ว
หนึ่งสองปี เกือบสองปีครับ
เกือบสองปีคิดที่จะขายไหม
ที่แรกก็จะไม่จะไม่ขายครับที่แรก
ที่ถามนะ ตอนแรกคือจะไม่ขายเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ทองมันขึ้นครับ
ตอนนี้ทองมันขึ้นก็เลยเอามาขาย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับแล้วคุณแม่ทำอาชีพที่นู่นเป็นอาชีพที่เหมือนเราไหมมันเป็นอาชีพเลยเหรอที่ที่ไปทำ
ไม่ครับแม่ก็ไม่ว่างก็ขับรถไปหาครับ
เป็นแม่บ้านทั่วไป
ใช่ครับ
อ๋อเอาง่ายๆที่ไปหากันเป็นงานอดิเรกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เหมือนเหมือนการที่บ้านเราไปร่อนทองอะไรอย่างเงี้ยเหรอเหมือนคล้ายๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ผมเข้าใจแล้ว หืมผมบอกได้เลยนะเนี่ยคุณหามาอาทิตย์เดียวเองอะแต่ในประเทศไทยนะผมบอกได้เลยกว่าเขาจะได้ก้อนเท่านี้ใช้เวลาเป็นเดือนนะ นะเดือนสองเดือนด้วยบางบางคนไม่เจอก็ไม่เจอเลยนะครับเขาบอกว่าแร่ทองเป็นแร่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะก็จะได้สำหรับคนที่นะครับมีบุญวาสนาที่จะได้ได้ได้เขาอะนะครับเพราะมันมีมูลค่าและมนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างทองคำขึ้นมาได้นะครับสร้างได้ก็ไม่คุ้มค่านะครับ
ครับผม
นักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างทองคำนะครับนักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างทองคำนะครับแต่ไม่สามารถสร้างได้เพราะว่าต้องใช้เวลานานแล้วแล้วก็ต้นทุนสูงนะครับก็คือเอาง่ายๆไม่คุ้มทุนนะครับเพราะฉะนั้นแร่ทองคำก็เลยเป็นแร่ที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็มีมูลค่าเป็นสากลนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ยินดีกับน้องด้วยเดี๋ยวเราไปคิดราคากันครับว่าจะได้แสนขึ้นไปเท่าไหร่
ครับผม
ไปครับ
ครับผม
ครับผมเรามาดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักก้อนใหญ่นะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก นะครับตอนแรกนะครับที่เรามันมีหินมีทรายอยู่นะครับที่แทรกอยู่ สามสิบเก้าจุดหกเก้า นะครับแล้วก็เหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก เหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สีทองสวยมากๆนะครับแต่ได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเพราะว่ามีเงินแทรกก้อนนี้ครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหนึ่ง ถึงเวลาเราแล้วครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับ ทองนะครับที่เราใช้เครื่องตรวจจับจากออสเตรเลียนะครับ
ครับ
นี่ครับ หนึ่ง สอง สามเลยนะ
ครับ
นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อย เลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะ ราคาสูงเลยนะครับ
ครับผม
ก้อนนี้ที่น้องหาได้นะครับห้าวัน
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ครับผม
นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทก้อนนี้
ครับ
โอ้โหสุดยอดครับนะครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ดีใจมากครับ
ดีใจมากคุณแม่มีไหมแบบนี้
มีเยอะเลยครับ
คุณแม่ก็มีเยอะเลยอยู่ออสเตรเลียนะ
ครับผม ครับ
นะครับก็ไว้เป็นทุนเนาะ
ครับผมครับ
เห็นว่าจะไปทำทุน
ใช่ครับ
นะครับพี่ขอให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ
ครับผมครับ
อ่ะพี่มีหลวงพ่อรวย รูปถ่าย นะครับ รูปถ่ายเก่าเลยนะนี่หลวงพ่อรวยนะ
ครับผม
ที่มอบให้เราด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ ลงทุนนี้ค้าขายเนาะ
ค้าขายครับ
โอเคเยี่ยมมากนะครับ
ครับผม
ฝากหน่อยมาเจอพี่แล้วก็มาเจอบรรยากาศที่ร้านเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับ
ดีมาก
ดี ดีใจที่ได้มาเจอนะครับผม แล้วก็ได้มาหาพี่
โอ้
ตั้งใจมาหาพี่โดยตรงเลยครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณน้องที่ให้พี่ถ่ายทำด้วยนะครับ
ครับผมครับ
นะครับเป็นความรู้สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับนโมบ้านช่างทองด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณน้องมากๆนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคเยอะเลยนะ ก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับช่องนโมบ้านช่างทองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับน้องก๊อฟนะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ